ที่สุดเราก็ได้เค้กแบบนี้แล้
ใช่
ว
ทำไมอันนั้นมันน้อยจัง
ว้า ว แม่ทำอันเล็กๆดูลูก
ในที่สุดก็ได้
ว้าวในที่สุด ในที่สุดก็ได้ใช่ไหมลูก แบบนี้ไหมที่หนูอยากกิน
ใช่
หรอ
ก็ก่อนนั้นแม่ไม่ได้ทำมาจากกล้วย แต่ก่อนนั้นแม่ทำมาจากอันนี้แหละ
หรอ หนูจะกินอันนี้ใช่ไหม อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก
ไหนดู มันเป็นเหมือนที่เราคิดไว้หรือยัง แล้วรอบนั้นล่ะ
โอ้โหโลกมันไม่สวยเลยเป็นแต่แต่ ไม่พองเหมือนอันนี้เลยเนาะ
อ๋อ อร่อยไหม